กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา และสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กับผมพลตำรวจโทกิตติรัตน์ พันเพชร ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มาชี้แจงและตอบประเด็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับโครงการจัดตั้งศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินแห่งชาติ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณท่านรองศาสตราจารย์ประเสริฐปิ่นปฐมรัตน์ครับที่ ได้กรุณาอภิปราย ความเป็นมาการดำเนินการในโครงการดังกล่าว เป็นไปตามข้อเท็จจริงและมีความละเอียดนะครับ ผมขออนุญาตตอบประเด็นคำถามของ ท่านรองศาสตราจารย์ประเสริฐปิ่นปฐมรัตน์นะครับซึ่งมีทั้งหมด5ประเด็นคำถามด้วยกันนะครับ ในประเด็นคำถามที่1ครับ เหตุใดจึงไม่สามารถหาผู้รับจ้างได้นะครับ ผมขอกราบเรียนด้วยความเคารพว่า หลังจากที่ครม.ได้มีมติ ก็ดีครับหรือแม้กระทั่งการบรรจุ เรื่องของหมายเลข รับแจ้งเหตุฉุกเฉินแห่งชาตินี้ไว้ใน พระราชบัญญัติ องค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นนะครับ ผมขออนุญาต ทำความเข้าใจ การขับเคลื่อนและกระบวนการ จัดหาออกเป็น2ปีครับในปี 2563 และปี 2564 คือปีปัจจุบันนี้ ในปี 2563 ครับ เราได้มีการ จ้างที่ปรึกษาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2563 และก็ได้มีการจัดทำ ร่าง TOR ได้มีการอนุมัติจากหัวหน้าส่วนราชการเป็นที่เรียบร้อยครับ เราได้ดำเนินการจัดจ้างด้วยวิธี e-bidding แต่จำเป็นต้องขออนุมัติยกเลิก เนื่องมาจากว่าผู้ยื่นข้อเสนอนั้น3ราย ไม่ผ่าน คุณสมบัติและเงื่อนไข ตามประกาศในการจัดหา จึงขออนุมัติท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอนุมัติยกเลิกนะครับ ต่อมาเป็นช่วงที่2ครับในปี 63 ครับ ก็ได้รับอนุมัติให้ดำเนินการจัดจ้างด้วยวิธีคัดเลือกครับ แต่ก็ต้องยกเลิกอีกเนื่องจากว่า มีผู้ยื่นข้อเสนอเข้ามา5รายครับ แต่ผ่านการ เข้าไปทดสอบ แค่เพียง3ราย แต่1ใน3รายนี้ ได้ยื่นข้อเสนอเพื่อเข้าทดสอบแค่รายเดียวครับ ถึงแม้จะมีแค่เพียงรายเดียว แต่เมื่อดำเนินการแล้วก็ไม่ผ่านการทดสอบจึงมีความจำเป็นที่จะต้อง ขออนุมัติยกเลิกเป็นครั้งที่2ในปี63ครับ คราวนี้ขออนุญาตกราบเรียนในปี64ครับ ในปี2564นั้นตั้งแต่มกราคมเป็นต้นมาขออนุญาตกราบเรียนว่า มีการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำร่าง TOR ขึ้นใหม่อันเนื่องมาจากว่า มีการเกษียณอายุราชการมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งครับ จึงได้มีการทบทวนและก็จัดทำร่าง TOR อีกครั้งนะครับซึ่ง ต่อมา ในช่วงเดือนกรกฎาคมปี64ครับ ก็มีการประกาศ TOR มีการรับการพิจารณ์ก็มีบริษัทหรือผู้ยื่น ข้อเสนอแนะนำออกมาพิจารณ์มา10ราย นะครับคณะกรรมการได้มีการประชุมพิจารณา ปรับปรุง TOR มาโดยตลอดนะครับซึ่งในช่วงเดือนกรกฎานั้น ต่อเนื่องมาถึงสิงหาคมท่านผู้บัญชาการแห่งชาติก็ได้อนุมัติ และให้จัดจ้างด้วยวิธี e-bidding ตามที่คณะกรรมการจัดทำร่าง TOR ได้เสนอ ก็มีการประกาศรับฟังพิจารณ์อีกนะครับก็มีผู้เสนอผู้พิจารณ์เข้ามา11รายครับ เมื่อรับข้อเสนอทั้ง11รายคณะกรรมการจัดทำร่าง TOR ก็นำมาประชุมพิจารณาในช่วงเดือนกันยายน ก็คือเกือบปลายปีแล้วครับ แต่ปรากฏว่าณเวลานี้ เมื่อ1ตุลาคมที่ผ่านมาก็มีการแต่งตั้ง ข้าราชการตำรวจตามวาระประจำปีขึ้นอีกนะครับจึงจำเป็นที่จะต้องเสนอ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะหัวหน้าส่วนราชการแต่งตั้งคณะกรรมการ จัดทำร่าง TOR และกรรมการจัดซื้อจัดจ้างขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็กราบเรียนว่าณเวลานี้อยู่ระหว่างการพิจารณา อนุมัติของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับจึงเป็นเหตุและผลที่เรายังไม่สามารถหาผู้รับจ้างได้นะครับ แล้วก็ขอกราบเรียนเพิ่มเติมว่า ในการจัดทำ TOR หรือกระบวนการต่างๆนั้น จำเป็นต้องมีความละเอียดรอบคอบเพราะไม่เคยมี TOR ในลักษณะของการจัดทำโครงการแบบนี้ ในประเด็นซึ่งเป็นวาระแห่งชาติแบบนี้นะครับจึง จำเป็นที่จะต้องมีการหารือ กำหนดรายละเอียดขั้นตอนขอบเขตของงานให้ละเอียดทุกอย่างครับ ในประเด็นคำถามครับที่ ท่านรองศาสตราจารย์ประเสริฐได้ถามเรื่องว่าเราสามารถดำเนินการโครงการ 191 โดยไม่ต้องจัดตั้งศูนย์ทั้ง 77 จังหวัดได้หรือไม่นะครับ ประเด็นนี้ผมตอบขออนุญาตตอบควบรวมกับเรื่องของ บุคคลที่ประจำศูนย์ 191 ที่สำนักงานชาติได้ดำเนินการอยู่แล้วนั้นมีการกำหนดอัตรารองรับหรือไม่ขออนุญาตตอบควบกันเลยนะครับ ผมกราบเรียนว่าที่ผ่านมา เราได้มีการดำเนินการ เรื่องศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน 191 ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทั้งในของนครบาลและตำรวจภูธรภาค 1 ถึง 9 รวมแล้ว 77 จังหวัดเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว เหมือนที่ท่านรองศาสตราจารย์ได้พูดนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีและได้รับเสียงตอบรับที่ดี ในเมื่อเรามีศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินอยู่แล้วมีอยู่แล้วเราได้ใช้งบประมาณไปแล้วนะครับ โครงการที่จะเกิดขึ้นใหม่ ที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกสทช.จากเงินกองทุนดังกล่าวนี้ ผมคิดว่า มีความจำเป็นครับ ที่จะใช้ ศูนย์รับแจ้งเหตุ 191 ของสำนักงานชาติทั้ง 77 จังหวัดที่มีอยู่แล้ว เพียงแต่เราคงจะต้องมีการปรับปรุง เรื่ององคาพยพต่างๆในศูนย์เดิมที่มีอยู่ ให้เกิดความ เป็นมาตรฐานสากลมากยิ่งขึ้น นะครับส่วนทางด้านเทคนิค ถ้าถามแล้วก็สามารถที่จะทำได้เลย แต่ ยังจำเป็นครับที่จะต้องใช้ศูนย์ทั้ง 77 จังหวัดขับเคลื่อนไปด้วยกันและพัฒนาให้เป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นครับ สำหรับบุคคลหรือเจ้าหน้าที่ที่ประจำศูนย์นะมีการกำหนดอัตรารองรับไว้หรือไม่ ผมกราบเรียนว่าตั้งแต่ปีพ.ศ. 2557 ครับ ที่เราได้ขับเคลื่อนศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน 191 ขึ้นของสำนักงานชาตินั้น ทั้ง 77 จังหวัด ได้มีการกำหนดโครงสร้างไว้เป็นที่ชัดเจน กำหนดหน่วยงานที่มีความ รับผิดชอบซึ่งเป็นหน้าที่ของหน่วยงานนั้นไว้อย่างชัดเจนเช่น ในกองบัญชาการตำรวจนครบาลครับ ก็จะเป็นหน้าที่ของ กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ 191 เป็นผู้รับผิดชอบ ในส่วนของภูธรภาค 1 ถึง 9 หรือทุกจังหวัดของภูธรจังหวัดนั้น ก็จะเป็นหน้าที่ของกองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัด เป็นผู้ควบคุมการทำงานของศูนย์รับแจ้งเหตุ 191 สำหรับอัตราการกำหนดนั้นก็มีเรียบร้อยแล้วครับโดยการกำหนดอัตราไว้ว่า ให้มีสารวัตร ทำหน้าที่เป็นหัวหน้า1นายรองสารวัตร5นายผบ.หมู่ถึงรองสารวัตร16นาย และมีบุคคลภายนอกหรือเอาท์ซอร์สอีก 8-12 นาย นะครับนั่นหมายถึงว่ามีการกำหนดอัตราไว้รองรับแล้ว แต่หากโครงการจัดตั้งศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินแห่งชาติ เกิดขึ้น อย่างเป็นทางการเมื่อไหร่สำเร็จเมื่อไหร่ สำนักงานชาติก็คงมีความจำเป็นที่ต้องขยายโครงสร้าง และอัตรากำลังพลเพื่อรองรับภารกิจที่จะต้องเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปครับ คำถามต่อไปครับ เมื่อใช้งานครบ 5 ปี จะ หางบประมาณที่ใดมาสนับสนุน ผมกราบเรียนว่าในปัจจุบันนี้เราได้รับการสนับสนุนงบประมาณตามมติครม.โดยกสทช.ให้ไว้รวมทั้งสิ้น 7,000 กว่าล้าน ครับเหมือนเป็นไปตามที่ท่านรองศาสตราจารย์ประเสริฐพูดว่า 7,000 กว่าล้าน หากเราดูแลพี่น้องประชาชน 70 ล้านกว่าคน แล้วให้เกิดความปลอดภัยรวดเร็ว แก้ไขสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงทีก็ถือเป็นเรื่องของความคุ้มค่าที่มีต่อพี่น้องประชาชน ดังนั้น ในระยะนี้ยังอยู่ในช่วงไทม์ไลน์ของการกำหนด ที่สำนักงานชาติดำเนินกระบวนการอยู่ งบประมาณก็ยังอยู่ที่กสทช.ในอนาคตผมคิดว่า กสทช.ก็ยังเป็น หน่วยงานที่ยังให้การสนับสนุนกับสำนักงานชาติตามมติครม.อยู่ ซึ่งคงจะต้องมีการ พิจารณาหารือตกลงร่วมกันต่อไป อีกช่องทางหนึ่ง สำนักงานชาติ ได้ตั้งคำของงบประมาณรายจ่ายประจำปีตั้งแต่ปีพ.ศ. 2516 เป็นต้นไปอยู่แล้วนะครับและผมเชื่อว่า ในอนาคตก็อาจจะเกิด หน่วยงานหรือกองทุน ต่างๆที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องแล้วอาจจะเป็นช่องทางที่เรานำมา สนับสนุนโครงการนี้ต่อไปได้ครับ สำหรับคำถามในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆที่กำหนดใน TOR ก็ดีครับ หรือหากมีการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีหรือมีการต่อยอดเชื่อมต่อกับ4หน่วยงานตามที่ท่านรองศาสตราจารย์ประเสริฐ ได้ให้คำแนะนำไว้นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องทางเทคนิค ผมขอกราบขออนุญาตให้ดร.สุทธิศักดิ์ อินทวดี ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของโครงการนี้ของสำนักงานชาติได้เป็นผู้ชี้แจงและตอบประเด็นในคำถามนี้ครับผม